งานเข้าพระว.วชิรเมธีไม่หยุดเลยจริงๆ หลังจากที่มีคลิปออกมาว่าพระว.วชิรเมธีเคยไปให้บรรยายเทศน์บริษัทดิไอคอนจึงทำให้ประชาชนหลายคนสงสัยว่าพระว.วชิรเมธีนั้นกำลังช่วยโปรโมทบริษัทและชักจูงประชาชนอยู่หรือเปล่าและในเรื่องนี้พระว.วชิรเมธีก็ได้ออกมาตอบเป็นจดหมายถึงคุณหนุ่มกรรชัยและทางคุณหนุ่มกรรชัยลั่นกฎหมายไม่ได้ห้ามที่จะฟ้องพระ
กฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ให้ผมฟ้องพระนะครับ
แต่แทนที่ว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายและดีขึ้นในจดหมายของพระว.วชิรเมธีถึงคุณหนุ่มกรรชัยนั้นพระว.วชิรเมธีได้มีการใช้คำพูดในจดหมายที่อาจจะดูแรงมากจนเกินไปจนทำให้ประชาชนหลายคนรู้สึกตังหงิดใจคนที่โดนโดยตรงเลยคือคุณหนุ่มกรรชัยเราไปฟังความในใจของคุณหนุ่มกรรชัยกันเลยดีกว่าครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวันDaraเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับไปรับชมกันเลยครับ
ผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้เป็นเนื้อที่ของผมนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะต้องขออภัยทุกๆคนด้วยที่กำลังตามข่าว อันดับแรกนะครับก็ผมต้อง กราบเรียนพระอาจารย์วอแบบนี้นะครับ ผมเองเนี่ย ยืนยันนะครับผม ไม่ได้เป็นศาลเตี้ยนะครับ เพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายในมือผมไม่ได้เป็นตำรวจ นะครับผม ไม่ใช่ศาล ผมเป็นแค่กระบอกเสียงครับ ที่อยากจะช่วยเหลือคนตัวเล็กๆที่ถูกคนตัวใหญ่ๆรังแก หรือคนยากคนจนนะครับที่ถูกเขาหลอกลวงชักจูงไปในทางที่ผิดหรือไม่ถูกไม่ควร ผมแค่อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขานะฮะอันนี้คือข้อแรกก่อนเลยนะครับ ส่วนข้อที่2ที่อยากจะชี้แจงพระอาจารย์วอนะครับ คือผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมตกใจมากนะครับแล้วก็ผิดหวังมากที่เห็นพระอาจารย์เองเนี่ยได้มีการพิมพ์มาแบบนี้ นะครับ ผมเองต้องบอกนะครับว่า อยู่กับพระอาจารย์มาเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมากมายนะครับแต่สิ่งที่พระอาจารย์สอนผมเนี่ยคือ1พระอาจารย์สอนผมให้มีสติ นะครับให้ผมเนี่ยไม่มีโมหะโทสะโลภะ ให้ผมเนี่ยนั่ง กรรมฐานให้ผมได้นั่งสมาธินะครับ แต่ผมเห็นพระอาจารย์โพสต์อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่า พระอาจารย์โพสต์จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแอดมินหรือออกมาจากใจพระอาจารย์จริงๆหรือเปล่า ผมเสียใจครับที่เห็นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ผมเสียใจนะฮะ สุดท้ายผมต้องเรียนพระอาจารย์แบบนี้นะครับผมต้องกราบขมาจริงๆนะครับพระอาจารย์ผมอยากอาจารย์รับฟังตรงนี้ครับ สิ่งที่พระอาจารย์ได้มีการถ้าเป็นพระอาจารย์นะครับได้มีการโพสต์มาแบบนี้ นะครับ บอกว่าผมเองเนี่ย เป็นศาลเตี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หรือแม้กระทั่งคำสำคัญที่สุดซึ่งผม เสียใจตรงนี้มากที่สุดนะครับคือการที่ผมเอาคนที่ไม่ผิดเข้าคุก พระอาจารย์ครับ เรื่องราวทั้งหมดที่อาจารย์พิมพ์มาเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันเข้าข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ พระอาจารย์ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนพระอาจารย์นะครับ ว่าพระอาจารย์คงทราบครับ กฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าไม่ให้ผมฟ้องพระนะครับ แต่ผมก็เรียนพระอาจารย์อย่างนี้ครับ ในเมื่อพระอาจารย์เนี่ยก็เคยเป็นพระอาจารย์ของผมมาก่อน ครั้งนี้ทั้งหมดที่พระอาจารย์พิมพ์ ผมใส่บาตรให้พระอาจารย์นะครับ ผมไม่ฟ้องพระอาจารย์นะครับ ผมเรียนตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายที่พระอาจารย์พยายามจะบอกว่าพระอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาที่รักพระอาจารย์และไม่พอใจในสิ่งที่ผมได้มีการคุยกับทนายเดชา หรือทำให้พระอาจารย์เสียหาย ผมก็จะเรียนพระอาจารย์แบบนี้ครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่ามีคนที่ผมต่อสู้เพื่อเขาอีกมากมาย ซึ่งเขาก็รักผมไม่แพ้ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์นะครับ
คนที่รักและยืนเคียงข้างคุณหนุ่มกรรชัยก็มีไม่น้อย และพระว.วชิรเมธีก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่รักพระอาจารย์อยู่มากมายเหมือนกัน จึงทำให้ไร่เชิญตะวันศูนย์วิปัสสนาท่านว.วชิรเมธีนั้นใหญ่โต และมีพื้นที่มากถึง 190 ไร่ แต่ล่าสุดนี้งานก็เข้าพระว.วชิรเมธีอีกแล้ว เพราะมีข่าวว่ามีการไปรุกพื้นที่ป่าสงวน ประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาอดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้ กล่าวว่าได้รับเรื่องร้องเรียนว่าศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันของพระว.วชิรเมธีมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยตุง แม้ว่าจะมีการทำรายงานขออนุญาตให้ก่อสร้างในพื้นที่ป่า แต่จากข้อมูลพบว่ายังไม่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการ ก็ก่อสร้างไปก่อน และก่อสร้างเกินที่ได้รับอนุญาต ซึ่งในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ จะนำเรื่องเข้าหารือในกรรมาธิการเป็นวาระเร่งด่วน ป่าไม้รังวัดไร่เชิญตะวันลุกป่า 21 ตุลาคมนี้ นายสุรชัยอาจลักษณ์บุญ อธิบดีกรมป่าไม้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าไร่เชิญตะวันขออนุญาตก่อสร้างเพียง 113 ไร่ และสำนักพุทธศาสนาขอใช้อีก 30 ไร่ รวมเป็นพื้นที่ 143 ไร่ แต่เมื่อมีการใช้พื้นที่จริงใช้ไป 190 ไร่ โดยวันพรุ่งนี้วันที่ 21 ตุลาคม จึงสั่งให้ป่าไม้จังหวัดเชียงรายเข้าไปรังวัดตรวจสอบว่าการใช้พื้นที่ป่าดอยตุงเกินจากที่ขออนุญาตไว้หรือไม่ อธิบดีกรมป่าไม้กล่าวไว้ว่า โดยได้มีการขออนุญาตใช้พื้นที่ในปีพ.ศ. 2566 ซึ่งต้องตรวจสอบว่ามีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงตามที่ขอหรือไม่ ทั้งนี้หากผิดจริงจะแจ้งเอาผิดฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ถ้าได้กระทำเกิน 25 ไร่ โทษจำคุกตั้งแต่ 4 ถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 2 ล้านบาท ขณะที่ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวัน ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พบว่ามีบรรยากาศไม่คึกคัก มีนักท่องเที่ยวแวะมาเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติ และความร่มรื่นภายในไร่บ้างแต่ไม่มากนัก จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ในไร่เชิญตะวัน ต่างก็ไม่ทราบว่าพระว.วชิรเมธีจะเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อไหร่ หรือกลับไร่เชิญตะวันในช่วงเวลาใด ทราบเพียงแต่ยังคงจำวัดอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ทำให้ที่กุฏิพระมีการปิดประตูตั้งแต่ด้านนอกอย่างมิดชิด เอาละครับเรามาดูกันต่ออีกเรื่อง ที่ทางพระว.วชิรเมธีโดนคุณแพรรี่ไพรวัลย์ฟาดเตือน เรื่องจดหมายถึงพี่หนุ่มที่ในเนื้อหามีการใช้คำพูดรุนแรงมากจนเกินไป เราไปรับชมกันเลยครับ
2567
มันก็เป็นการเล่นสมบัติสำนวนนั่นแหละ พูดมาเถอะมันคือการเล่นสมบัติสำนวนมันไม่ใช่การพูดฉันสิทธิ์หรอกคำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจอาจารย์วอก็คนตาม6
ใช่
ล้านกว่านี่เอามาให้คน6 ล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ ก็ตอบกลับเขาเหมือนกันนั่นแหละก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะ
อื
ก็พูดมาแล้วอร่อยจนลืมกลับวัดก็พูดมาแล้วแล้วก็ยังซ้ำมาพูดอีกว่าล่าสุดก็ยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องดีไอคอนแล้วแหละ
ม โอ้ใช่
ท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นน่ะควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย
ป๊าด
แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันก็พูดไปแล้วดิฉันไม่อยากจะพูดฉันก็อุตส่าห์ปกป้องท่านแต่ฉันก็บอกว่าการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำและมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
จริง
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง ท่านก็ไม่ได้ต่างจากพี่หนุ่มหรอกท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องท่านไม่เป็นพระ
ใช่
ถือบาตรออกไปขอข้าวคนอื่นกินมาพูดเรื่องธุรกิจมีความรู้เรื่องธุรกิจเหรอ หรือว่าเคยทำธุรกิจถึงมีความรู้เรื่องหรือว่าลึกๆท่านเคยทำธุรกิจหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถามนะคะไม่ใช่ยืนยันข้อเท็จจริง
แล้วข้อที่ไม่น่าพูดเนี่ย
ท่านไม่ใช่ท่านเป็นพระท่านไม่เคยทำธุรกิจท่านจะไปสู่รู้ดีเรื่องธุรกิจได้ยังไง สอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องแหมไปบอกไปว่าคนเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน ไม่มีเหตุผลที่จะขยันไม่ยอมมาเข้าสัมมนา สรุปก็คือคนที่ฉลาดต่างหากที่ไม่ไปสัมมนากับอีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะ ตกลงใครฉลาดระหว่างท่านที่ไปนั่งเทศอยู่บนนั้นกับสัมมนา กับคนที่เขาชาวบ้านที่เขาทำมาหากินสุจริตแล้วเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของดีไอคอนนั่นน่ะ ที่เขาไม่ต้องไปหมดเงินหมดทองไปตุนอาหารเสริมไปตุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นมาแล้วสุดท้ายก็แดกไม่ได้เงินก็ไม่ได้ ประเด็นปัญหาคือดิฉันไม่ว่าเลยเวลาที่ท่านจะป้องอะไรพวกเนี้ย
จริง
คำถามคือท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างว.วชิรเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวดิฉันจะให้อีคงอีคำที่มันอยู่แถววัดที่เชียงรายนั่นน่ะนิมนต์ท่านท่านจะไปไหมมีคิวให้ไหม
ไม่มา
ถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ คนแบบว.วชิรเมธีจะไปไหมถ้าไปถ้าไปเดี๋ยวกูจะให้อีแก้วอีคำไปนิมนต์ ฉันข้าวแบบไม่ต้องใส่ซองอย่างเงี้ยให้กินข้าวเฉยๆแล้วมาเทศโปรดอย่างเงี้ยมาไหม ท่านต้องยอมรับความจริงบ้างเถอะไม่ต้องไปสัมบัติสำนวนหรอกฉันก็สัมบัติสำนวนได้ไม่พอไม่แพ้กับท่านแหละไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้
โอ้โห
ดิฉันก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันนะท่านก็ไปเรียนเก้า ก็ไปเรียนเก้าเท่ากันก็ไปได้ดิฉันก็ จะได้แบบท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
เออ
ก็แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้ท่านพูดผิดก็ท่านไปเชียร์คนอ่ะท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติเขามาอย่างดีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วพอ <coughs> วันหนึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ท่านรู้เท่าไม่ถึงการท่านก็ยอมรับไปเถอะ แล้วที่ท่านไปเชียร์บริษัทเขาบอกว่าถ้าอยากรวยก็ต้องดีไอคอนแล้วท่านเป็นปริญญาเก้าแต่ท่านไปพูดว่าเรื่องการพูดแซะพูดอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติถ้าท่านทำได้ดิฉันก็จะรู้ไว้ว่าแต่ก่อนที่ดิฉันเคยทำตอนเป็นพระดิฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ เพราะท่านก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติขนาดท่านเป็นพระมหาเถระแล้วนะถ้าพูดถึงเรื่องพรรษาท่านยังทำได้ดิฉันก็ทำได้เหมือนกันได้อย่างนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะ
ใช่ แสดงว่าเขาอย่างนี้เขาเลือกฝั่งสิใช่ไหมคะ
มันต้อง ไม่รู้คำว่าเลือกฟังคืออะไรอ่ะพี่สตางค์
เลือกฝั่งเลือกฝั่ง
เลือกฟังเลือกฟัง
เลือกข้าง
<coughs> เลือกฝั่งใครอ่ะ
ฝั่งนั้นไง
ไม่รู้ว่าเลือกฝั่งหรือเปล่าจะจนถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ย <coughs> ท่านน่ะในฐานะที่ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงมีคนศรัทธามีคนเคารพเยอะๆดิฉันอยากให้ท่านทำตัวเป็นกระบอกเสียงกันบ้างพระนั่นน่ะ ทำตัวเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านเสียงให้กับชาวบ้านดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าพี่หนุ่มเขาดี 100% หรอกแต่หลายๆเคสเนี่ยถ้าพี่หนุ่มไม่ทำเนี่ย
อืม
คุณเคยรู้ไหมว่าอย่างเคสเนี่ยมันมีคน ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะ กินยาฆ่าตัว่ตายเพราะ
ใช
ว่าขายของไม่ได้ท่านเคยรับรู้ถึงความทุกข์ของชาวบ้านตาดำๆบ้างไหม คำถามคือถ้าท่านทำอ่ะดิฉันก็จะอนุโมทนาสาธุไม่ใช่วันๆไปนั่งเทศอยู่ในห้องแอร์กับอีพวกหน้าม้าบริษัทที่มันแบบหากินกับความทุกข์ของชาวบ้านไปเทศเรื่องการทำมาหากินแล้วก็นั่งฟินกันแบบ หลงอยู่ในความแบบรวยแบบที่มันจอมปลอมอย่างนั้นน่ะ มันหลักสัมมาอาชีวะยังไง ท่านรู้ทันเขาหรือเปล่าท่านก็ไม่ได้รู้ทันเขาท่านยังพูดเลยท่านก็เป็นเหยื่อเขาเหมือนกันแสดงว่าท่านก็ไม่ได้รู้ทันคนพวกนี้ ฉะนั้นท่านต้องมานี่เปิดตาเนี่ยบางทีถอดแว่นออกบ้างก็ได้แล้วก็มาเปิดตามองทุกขสัตว์ของผู้คนในสังคมเนี่ยว่าไม่ว่าตั้งแต่เคสทองมาอะไรมาคนมันเดือดร้อนยังไงชาวบ้านถูกหลอกยังไง
แล้ว จริง
ออกมาดูบ้างแล้วว่าเทศอะไรอ่ะอยู่ฝั่งชาวบ้านบ้างเป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านเหมือนที่ท่านไปเป็นปากเป็นเสียงแทนเจ้าของบริษัทนั่นน่ะไป
จริง
support เขาไปเชียร์เขานั่นน่ะ ทำบ้างถ้าท่านทำดิฉันก็ศรัทธาท่านอันนี้ดิฉันพูดแบบกัลยาณมิตรนะท่านทำบ้างสิ ในเพจท่านถ้าท่านทำดิฉันก็ไม่ว่าอะไรถ้าท่านทำ
คือเราก็เห็นแล้วว่าเขาอะชอบอวยคนรวยๆ อันนี้
มันไม่ใช่คลิปตัดต่อหรอกครับคำถามคือคลิปตัดต่อแล้วเนื้อหามันครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่าท่านพูดจริงหรือเปล่าที่ท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติเขามา
เนี่ย
ไปรู้กับเขาว่าโอ้โหเขาอะไรอ่ะใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนไปบอกโอ้โหผ่านความทุกข์ยากลำบากมามากกว่าจนถึงทุกวันนี้อ่ะ แค่อ่านมาก็เชื่อเขาเลยทันทีเลยเหรอ
อืม
คิดว่าประวัติเขาน่ะดูเป็นคนดีเพียงเพราะว่าเขาอยู่กับกลุ่มคนที่เป็นดาราเซเลบมีชื่อเสียงเหรอแสดงว่ายังไงอ่ะถ้างี้จะให้ดิฉันมองยังไงถ้าดิฉันเป็นฆราวาสดิฉันก็จะคิดว่าเอ้า ขนาดคนอย่างว.วชิรเมธีก็มองคนแค่เปลือกข้างนอกแบบนี้เหรอแค่โปรไฟล์เหรอมองคนแค่โปรไฟล์เพราะว่าเขาดูเป็นคนแบบดูเป็นคนดีแต่มันไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีอ่ะ เพียงเพราะว่าเขามี
อืม
ตัวแทนมีเครือข่ายเป็นพวกดาราเป็นคนมีชื่อเสียงแค่นั้นเหรอคำถาม ใช่ไหมมันก็ต้องมีโยนิโส่มนสิการสิเป็นพระนั่นน่ะ
อืมใช
แต่หลายๆเคสที่พี่หนุ่มทำอ่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเคสที่
จริงจริง
มันไม่มีคนทำแล้วมันเป็นสุ่มเสี่ยง แต่พี่หนุ่มก็ยังทำแล้วทำเพื่อประโยชน์แกได้ประโยชน์อะไร
มันเสี่ยงมากนะจริง
อ่ะเสี่ยงเสี่ยงแน่นอน
แกก็ทำเพื่อประโยชน์ของผู้เสียหายหลายร้อยหลายพันคน
ๆเสี่ยง
ว่างๆนิมนต์ท่านไปสอบสวนกลางบ้างนะไม่ได้ไปรายงานตัวนะแต่ไปดูชาวบ้านที่เขามาเดือดร้อนแล้วเขาไปร้องเรียนนั่นนะไปเห็นคราบน้ำตาไปรับฟังความทุกข์เขาบ้างแล้วท่านจะได้เอามาเทศมาโปรดเหมือนที่ท่านไปแบบไปฟินกับการอ่านหนังสือประวัติของเจ้าของบริษัทแล้วท่านไปโอ้โหนี่เขาผ่านความยากฟินเหลือเกินเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยมาเนี่ย
ใช่
เข้าใจบ้าง แล้วแทนที่จะยอมรับอะไรก็จบแล้วเรื่องนี้
คือแกก็น่าจะรู้แก ใช่ความจริงถ้าเป็นสตางค์สตางค์จะอยู่เงียบๆ
ดูแต่ละคำที่
หรือไม่ก็ยอมรับก็จบ
ใช้พูดถึงเขาหรือถ้าเรื่องนี้นะ อธิบายอย่างดีๆในฐานะที่เป็นพระเนี่ยพระนะยังไงคนก็จับจ้องคุณมากกว่าเป็นปกติอยู่แล้วแทนที่จะอธิบายในส่วนที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรายการ บางส่วนที่ฉันเห็นด้วยเช่นเรื่องตาลปัตรคุณก็พูดไป ว่ามันเป็นยังไงเรื่องตาลปัตรเนี่ยเขาไม่ได้ทำไอ้คุณไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ตาลปัตรให้เขาเขาก็ทำให้พระทุกรูปหรืออะไร
ใช่
ก็ว่าไปแต่ว่าข้อความกระทบกระเทียบที่มันรุนแรง
อ่า
ท้ายๆนั่นน่ะมันไม่สมควรแทนที่สังคมจะแบบเห็นใจท่านน่ะคำถามคือแทนที่จะสังคมจะแบบเห็นใจท่านแล้วก็เข้าใจในมุมที่ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรายการเนี่ยกลายเป็นว่าพอท่านไปว่าอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ ท่านไม่เห็นในมุมของดิฉันน่ะมันเหมือนกับว่าท่านไม่เห็นด้วยกับวิธีการของพี่หนุ่มหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พี่หนุ่มทำท่านดันไปทำวิธีการแบบเดียวกันกับที่พี่หนุ่มทำอย่างเงี้ย มันจะไปถูกยังไงล่ะ มันจะไปถูกยังไงอะบอกเขาว่าเขาแซะเขาพูดเขาไม่ให้ความเป็นธรรมท่านไม่ชอบแต่บทความของท่านโอ้โหที่พี่ตาตางอ่านเมื่อกี้นั่นน่ะท้ายๆนั่นน่ะมันหนักนะนั่นน่ะ
อื ม
เดี๋ยวไปฟ้องร้องเป็นคดี ความเป็นอะไรกันอีก
ใช่สตางค์ก็ว่าแรงนะพี่แพรรี่สตางค์ว่าแรงนะ
แรง
ทำไมพิมพ์ยาวจังเลยลูกศิษย์พิมพ์หรือเปล่า
แรงเลยแหละ
ไม่เขาเป็นนักเขียนไอ้เรื่องพิมพ์แกไม่ได้โพสต์หรอกแกอาจจะพิมพ์หรือว่าอะไรแล้วก็ลูกศิษย์นำมาแอดมินนะหนูอาจจะคิดไปเองนะคะซึ่งจริงหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าหนูว่าเคยไปวัดท่านครั้งหนึ่งก็ไปสนทนาธรรมคือท่านก็รู้ความเคลื่อนไหวความอะไรนั่นแหละในเพจท่านท่านก็รู้หมดว่าผู้ติดตามเท่าไหร่อะไรท่าน นั่นแหละ แต่ว่าท่านเป็นนักเขียนไง
อืม
ความเป็นนักเขียนก็จะไปอารัมภบทอะไรแบบนั้นแหละประมาณนั้นน่ะ ยาวๆอะไรประมาณนั้นน่ะ
เนี่ย ก่อนข้อสุดท้ายเนี่ยแรงสุดเลย
ว่ายังไงนะคะอันนั้นน่ะ
ก่อนข้อสุดท้ายเนี่ยแรงสุดเลย
เขาว่ายังไงนะ
หลังๆหนุ่มใกล้จะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะโหดเหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่เขาตกเป็นข่าวหนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องไปแล้วหลายคนเขาไม่ผิดหนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้วพอเขาออกจากคุกมาเงียบๆหนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหม
นี่แหละมันจะหมิ่นประมาทอ่ะ
ก็ยกตัวอย่างมาที่ยกตัวอย่างเป็นเคสไปเลยดิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเคสไหน
นี่แหละมันจะหมิ่นประมาทอ่ะเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลย
ที่จริงมันเข้าข่ายเลยแหละเนี่ย โดยข้อความอ่ะ
เอา บอสโดน บอสพาโดน
ใช่
โอกาสสูงนะ สุ่มเสี่ยงอยู่ เพราะใครวะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่พูดออกมาเนี่ยมันคือเคส
แล้วก็บอกแล้ว เราอะอุตส่าห์ เรา
8 โมงครึ่งถึง
ไหน
2 ทุ่มครับ
อะอุตส่าห์หาทางให้แกดีๆนะแนะนำแกแต่ไม่รู้ว่าแกได้อ่านหรือได้เห็นบ้างหรือเปล่าเพราะว่าสำนักข่าวมันก็ไปลงอุตส่าห์หาทางให้ดีๆว่าช่างมันเถอะเพราะว่าบางทีเรารู้เท่าไม่ถึงการเราก็ต้องบอกว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ
เราก็พลาดได้เนาะพระเพิ่ก็พลาดได้บางที
ใช่ไม่ต้องไปรับบทว่าเราคือผู้รอบรู้ทุกเรื่องหรอกบางเรื่องเราไม่รอบรู้เราก็ยอมรับแล้วเราก็จะได้สำรวมระวังเนี่ยเคสนี้ท่านไม่ต้องเอามาอ้างนะหนูจะบอกว่าการที่ท่านไปอ้างพระรูปอื่นๆพระสมเด็จอะไรมาเนี่ย
สังคมมันนั่งก็ต้องกลาง กลาง ทีเนี้ย
มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะอยู่เขาจะเอาด้วยกับท่านนะนี่หนูพูดตรงๆเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเอามาพาดพิงกูทำไมเหมือนอาจารย์จตุรงค์พูดไง เพราะว่าทุกรูปไปเหมือนกันก็จริงแต่ทุกรูปเขาอาจจะไม่ได้เทศหรือไม่ได้บรรยายธรรมในแบบที่ท่านทำไง
อืม
แล้วท่านไปยกคนอื่นมาเดี๋ยวเขาก็กลัวว่าเอ้าอื่นมาเดี๋ยวเขาก็กลัวว่าเอ้าเอากูพอจะเอากูไปติดร่างแหด้วยหรือเปล่าคิดว่าเขาจะชอบไหมหนูถาม
อืม
มันไม่ได้ทำให้พระรูปอื่นเขารู้สึกดีหรอกลึกๆอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ชอบธรรมที่จะบอกว่าอ๋อเป็นเพราะพระรูปอื่นไปมันก็เลยกลายเป็นเรื่องชอบธรรมที่มันไปได้มันไม่ถูก ต่อให้เป็นพระรูปอื่นๆที่ท่านยกมาแต่ว่าถ้าพวกท่านเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยตอนหลังท่านมาทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วอะไรแล้วเนี่ย หน้าที่ของพวกท่านนะโดยเฉพาะถ้าเป็นพระนักเทศน์อ่ะหนูรู้สึกว่าท่านต้องรับผิดชอบต่อสังคม ต้องชี้แจงเอาก็เหมือนเนื้อหนูถ้ามาท่านมองว่าตัวท่านเป็นเซเลบเป็นพระดาราเป็นอะไรไม่รู้นะท่านอาจจะมองหรือไม่มองหนูไม่รู้แต่ท่านก็รู้ว่าท่านมีชื่อเสียงอ่ะท่านก็ต้องทำแบบที่คุณบอยปกรณ์ทำ รีบออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เนาะ
รีบออกไม่ใช่มาบอกว่าเขานิมนต์อาตมาไปฉันเฉยๆนู่นนี่นะแล้วที่เทศอวยเขาละว่าไงล่ะ ที่เทศเชียร์เขาละว่าไงล่ะ มันก็ยิ่งดูแบบ
อื ม
โอ้ยถ้าเป็นผู้ชายก็บอกไม่แมนนะเป็นพระก็ไม่แมนหนูก็จะว่าอย่างเงี้ยหนู ก็แค่ออกมารับผิดชอบแล้วก็ออกมาแบบ ขนาดเนี้ยขนาดอาตมาก็ยังไม่รู้เลยรู้เท่าไม่ถึงการเลยนะโยมนะเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นก็ทุกคนก็ระมัดระวังอะไรกันเงี้ยพูดมันมีวิธีที่จะพูดได้อะโดยเอาเคสอันเนี้ยนอกจาก แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วในฐานะที่เป็นพระเป็นครูบาอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆเพื่อไม่ให้ใครเนี่ย เอาชื่อเสียงของเราเอาชื่อเสียงของเราเอาความน่านับถือของเราไปแอบอ้างได้ง่ายๆอีกทำมาสิ ไม่ใช่มาปัดปัดปัสสาวะปัสสาวะเหมือนกับปัดขยะออกจากบ้าน ลอยตัวอาตมาไม่ผิดหรอกเขามาแสดงความขอโทษแล้วเห็นไหมเนี่ยบริษัทเขาแถลงการขอโทษแล้วจ้าสรุปไม่ผิดเลยก็ไม่ผิดอีกตามเคย ที่พูดที่เทศก็ไม่ผิด ท่านจะเป็นอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่ท่านเถอะแล้วแต่ตัวท่าน
อื ม
แล้วแต่ตัวท่านเถอะค่ะ ใช่ปะล่ะ
น่าจะลามไหมอันนี้น่าจะลามปามไปอีกไหมเรื่องนี้น่าจะลามนะ
มันไม่จบหรอกก็ไปพาดพิงถึงพี่หนุ่มอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าพี่หนุ่ม
อย่างนี้ไม่จบอ่ะเนาะ
ไม่จบ
เขาจะปล่อยให้มันเลยตามเลยไปได้หรือคะเขาก็เสียหายเหมือนกันนะท่อนท้ายๆที่ ไปค่อนแคะเขาอะ
อืม
เรียกได้ว่าคำพูดเป็นดาบสองคมจริงๆ เอาละครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ